เออตอนนี้เปลี่ยนคู่เป็นกระต่าย
โอ้โห
โหเต้นอย่างแน็กนำเลยอะ
มีมีการจับหนูงงเลยเอาทำไมไม่ไป
ไม่
คุณนำสิ
ไม่ตอนแรกพอเราแรกให้ตอนแรกเคนลองนำปุ๊บ
เฮ้ย
พอเคนนำแล้วไม่เบิร์เลย ต่อไปติดหัวกระต่ายไง
อะไรอ่ะนึกออกว่า
แล้วพี่เต้นกับแน็กพี่ก็แบบ
นี่มันต้องแบบนำหน่อยมันมี
เออถ้าให้คนอื่นนำออกมาได้เลยแต่พอนำไป
บอกว่าปากกาแน็ก
ต่อไปติดหัวกระต่ายอย่างเงี้ย
พี่ต้องจับมันหมุนอะจับแบบดึงให้มันแบบว่าหมุนอะ
จริงอ่ะ
อ้อมแขนได้ด้วย
ไอ้ผมไปเต้นกับแดนเซอร์ไม่เห็นเป็นไรเลยเขาเต้นแบบ
ก็เป็นเงิน
รู้สึกสบายมากเลยหมุนเลย
นี่เขานำพี่ไง
เออ
พี่นำเลย
ใช่แก
แล้วตัวเขาสูงคือเวลาหมุน
แล้วให้คนที่ตัวเตี้ยกว่านำอ่ะ
สบาย แล้วเวลามันมันนำใช่ตอนแรกมันนำแบบหมุนก็หมุนเข้าตัวมันอะแล้วเคนตัวเล็กเคนก็งอโอ้ยเงี้ย
เอายก พี่เข้าใจ ไหม พี่เข้าใจไหมว่าต้องรอให้หนูหมุนกลับก่อนแล้วพี่ก็หมุนอันนี้รีบเขารีบอะไรหมุนหมุน
เดี๋ยวไม่ทัน
หมุนแย่งอ่ะ
เหมือนฝรั่งมันอะเขาบ้างมานี่ของเขาหมุนหมุนแย่เลย
ว้าว
โอ้ยมาถึงเฮ้ยแม็กเฮ้ยอะไรวะ
ไ
เกลียดอ่ะ
ทำไมป้าป้าจับหมุนวะไอ้นี่มันไม่หมุนเลยมันติดแล้วอะ
ทองกินเค้กส้มทำไม ไม่เรียกวะฮะ
ของไม่จับแม็กหมุนอะ
บาทอยากกิน
อยากกินเหรอ
เออผมกินไม่หมดเลยจริงเหรอโอ้โห อร่อยปะ
เอาเกาอีกแล้ว
เจอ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 ไม่ใช่ซาลาเปาไส้ชีส
เราว่ามะพร้าวอร่อย นี่นี่นี่เอานี่เลย รองเท้าเคน
รองเท้าของผู้หญิงสมัยก่อน
เขาเชื่อ
เฮ้ย
ยัง
เออโอ้ยอันนี้คนจีนอ่ะอืมที่ใส่
ใช่ น่า
เฮ้ย
รองเท้า
กลัวมาก
สวยนะ
โคตรแนวเลยจะยัดอย่างนั้นทั้งวันเลยแน่เลย
แต่เขาบอกว่าแต่เขาบอกว่าอย่างเงี้ยถือว่าสวยมาก
ใช่บอกว่าเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่มาก
ใช่
โอ้โหจริงเหรอวะ
ในสมัยนั้น
แต่จริงๆมันไม่ใช่
ไม่ น่ากลัว
เรารัดเท้าแต่ห้าขวบ
เย่
ก็เหมือนก็เหมือนกันเลยคอยาวนะที่คอจะยาวว่าเขาใส่เฮ้ยถ้าเราใส่ตอนนี้มันจะยาวป่าวะอยากคอยาวมากเลย
ไม่ยาว
ไม่
อยากยาวเหรอ
ตั้งแต่เด็กเลยอยากยาวนิดนึง มันสั้นเลยอะ
ตลก
หมูสั้นเหรอ
คอยาวแล้วมันสวยนะเว้ย
โอ้โหพี่
โหนี่ยังไม่ยาวเลยวะเนี่ย
พอดี โอ้โห
นี่ยาวแล้วนะ
ยาวอีกนิดนึง
นี่ยืดจะเป็นเต่าแล้วเนี่ย
ต้องอีกนิดนึงก็อีกสักประมาณสองเซนติเมตร
อันนั้นก็ยาวไป
ยาวไปพี่
ทำไมยาวจริง
อยู่กับไตมีคอที่ไหนฮะ
อืม
นี่โอ้โห พี่พูดเหมือนพี่มีแก้มออก
ผมเป็นคนคอยาว ผมเป็นคนคอยาว
หนูไม่นับแก้มนะ
ไอ้เผา
เดี๋ยวพอวันจริง มีคนมาดูเนี่ยไม่อยากจะอุ้มอุ้มปุ๊บปล่อยลงปั๊บปล่อยแรง
ไม่ไม่ไม่
เกรงใจแม่
ไม่ยังจังหวะมันไม่รู้จังหวะมันไม่รู้
วันนี้โอ้โหพี่เคหมุนมั่วหมุนอะไร หมุนผิดหมุน
อันนี้เหมือนไม่ค่อยอยากอุ้มอ่ะ
ไม่ใช่จังจังหวะมันอุ้มแล้วกูก็ฟังลงแบบ คือมัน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 เปลี่ยนจังหวะไงธรรมดามันต้องขึ้นพอฉันใดต้องหมุนสองรอบใช่ไหมอันนี้มันจังหวะหมุนได้แค่รอบเดียว
เออเหมือนแบบเกือบรอบเลยนะ
อ๋อเขาอ๋อเขาหมุนหมุนรอบเดียวใช่ไหมเออว่าแล้วมันไวๆวะ
อืมก็เลยก็เลยก็เลยบอก ทุกครั้งที่เวลานักบอกเขาฟังลงเลยลงเลยลงเลยเพราะไม่งั้นถ้าเกิดไม่ลงอีกรอบหนึ่งมันไปไม่ได้
อ๋อเหลือรอบเดียวแล้วใช่ไหม อ๋อ
อืม
ใช่ไหมมันเหลือรอบเดียว
เดี๋ยวมันเหลือ
เออมันเหลือรอบเดียววะ
มันไม่ทันแล้วมันไม่พร้อมเลย
ว่าทำไมมัน
อยากได้ชิ้นหอนคน เนี่ยดึงคิ้ว
ดีละมันเมาหัว
สนุกวะ
ไอ้บัวโอ้เมาหัว
เขาบ่นห้องน้ำผมอาบน้ำเนี่ย โอ้ยบ่นแบบอึบเลยทุบประตูประตูอุ๊บเลยอ่ะ
โอ้โหพี่เคน
บ่นว่าอะไร
เต้นเขาฟังดีว่าเต้นอะไรเขาจะเนี่ยอะไรวะเลย
อ๋อนี่พูดอย่างนี้ใช่ป่ะ คอยดูหนูจะกินหนักกินให้ตัวหนักๆเลย
โอ้โหเขาตื่นมาวิ่งสองรอบเนี่ยโอ้โหน้ำหนักสุดยอดอะ
จริง
วิ่งสองรอบแต่มันแค่กิโล
สามวันนี้สามไงสามรอบใช่ไหม
สามอะไรวิ่งโคตรเร็วเนี่ย
อยากก็เท่ากันเนี่ย
สาม
สี่สาม วันนี้มันเบากว่าฉันเลยสี่สามมันสี่สองแล้ว
มันวิ่งมาสองรอบน้ำหนักลดไปเยอะ
ไม่มันตื่นตื่นมาช่อนก่อนไหมเหรอที่ลง
อยากวิ่งแล้วใช่
ตื่นมาวิ่งนอน
เหลือสิบสอง
คนบ้าเลยวิ่งแค่สองรอบหนักไปสามโลคิดดู
วิ่งกี่รอบ โอ้ยวิ่งสองรอบ ก่อนวิ่งชั่งปะ
ไม่
มันเพิ่งตื่น
ก่อนวิ่งไม่ได้ชั่งไม่ใช่หรอกมันลงแต่ว่าคือมัน
ไม่
ลง
อืม
ตอนนั้นพี่ตอนนั้นตอนนั้นอยู่ตรงนี้ช่างช่างเท่าไหร่สี่สิบสามเสร็จปุ๊บ
วิ่งอะวิ่งได้สองรอบ สองรอบถึงไม่ยังไม่ถึงร้อยเมตรเลย
พี่วิ่งเลย
ไปวิ่งอีกไปวิ่งอีก
ครึ่งโลบ้าแล้ว
ไม่ถึงครึ่งนาทีอ่ะ ประมาณสามสิบวิลงมาช่างเราได้ครึ่งโล
เอาสองรอบครึ่งโล
มึงดูว่าว้าขวานพี่ว่ามันเป็นไม่ได้หรอทีหลังให้คนอื่นดูให้
กิโลมดเลย
เฮ้ยจริงๆเหมือนตอนที่พี่ฟังไม่เชื่อว่าหนูหนักเท่านี้
อันนั้นมันเยอะแต่อันนี้มันครึ่งโลมันมองยาก
ครึ่งจริงครึ่ง
ครึ่งลงนี่ไงใช่ผม
ลองสูงอีกดิ ยกสูงอีก
เนี่ยคุณจะทำไมผมอ่ะ เออสอนชาวบ้านเขาตัวเองไม่ทำบ้าปะเนี่ย
นักเต้นกราบ
ผมชอบต่อ
นักเต้นกราบ
แล้วออกไปแล้วจะเล่นอีกก็
เล่น
แต่ปกติไม่ได้เล่นเนี่ยเล่นปะ
เล่น
อ๋อเล่นกันอยู่แล้วฮะ
ก่อนหน้านี้เพิ่งเล่น เมื่อกี่วันเขาเข้ามา ช่วงเวิร์กช็อปอะครับ
ไม่เห็นประตูแล้วก็ไอ้นี่
อืม หนูจะหนูจะต้องรู้อะ เลยไม่ค่อยเลยไม่ค่อยอะ
ไปไง
มา
ไปหมดเลยปะ
ใครไป
ไม่ใช่
อืม
ทีมพี่นายหมดเลยใช่ปะ อ๋อสี่คนที่พี่บอก หนึ่ง นี่เขาต้องซ้อมดนตรีกัน
ทั้งวัน แต่ชันก็ไม่ถึงไหนเลย
โอ้โห
ขาได้เขียวน่ากลัวมากอ่ะ
หนาวมากเลยอ่ะ รู้สึกหนาว
เย็นต้องไม่กินเย็น
หนาวบอกไม่ถูกหนาวขนลุกตลอดเลย
จากมือ
โคตรแห้ง
ว้าย
ยังรอไหม เออพี่ลำตังก่อน
อืม
เฮ้ยเอาอันนี้แหละ
โหเคน ไม่ใช่ร้านให้กันนะ
เจนพร้อม ครับ
ทำงานแต่ของเต็มไม่ได้
ของผมเนี่ยมันทีเด็ดของของของงานนี้ของผมอะ ของผมมันทีเด็ดของงานนี้
มีถึงคนเองด้วย
ว่า
ไม่รู้เตือนไว้ก่อน
เท้าเลยเท้าเลยใส่เลย
อะไร
ลักษณะน่ากลัว
เดี๋ยวขออ่านเรื่องนี้จบแป๊บนึงกำลังติด อืม
แต่เสื้อตัวนี้คิดถึงมากเลยวะ
ตอนนั้นนะ
เออบรรยากาศเก่าๆ